โอ้หลง
หืม
อ่าแดดออกมาละหาห่อนมา
ก่อนน่ะ ดบดบดแดดแดดเฮ็ดจะได้กินเฮ็ดเนอะ
โอ้
ทำอะไรกันจ๊ะ
นั่น
โอ้
นั่นเลย
พี่อยู่ไหน
มันอย่างใดมาโพสต์มานี่ได้น่ะ
เออ
อะไร
เออแล้วมันอย่างใดตั้งแต่ผมลูกเมืองหนองมากุ๊กวันนี้สลิดที่แต่งออกมาได้โอ
เออ
้
กูเตือนนี่นะบาหันหน้าบาหันตา
วันนั้นเอาไปอ่ะปีนขั้นใดมันยังเปิดประตูก่อน
เออ
วันนั้นวันนี้ยังมาสี่เท่าเหรอวันนั้นจ้ะ
เฮ้
ก็เท่ากะ
เฮ้
สี่ไปสี่ห้าร้อย
อย่าง
วันนั้นนานอุตส่าห์ย่อมผมจะไปอวดน้องกุ้ง ไปมีเสียนีโน่มาพิดแผนหมด
เจ็บใจเนาะ
เจ็บใจช้ำใจกุ้งไปยานเอ็นดูสองเท่านี่เถอะหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านนะฉันมีแต่เธอ <laughs> เนาะเออ
เออ
อันอู้ว่าแต่ว่าดีนะน้อง แล้วก็เสียนีโน่น้องเนี่ย ไปไหนมานี่
เออเสียไปอู้ธุรกิจในเวียง
ล้างมือแล้วกะหนู
จะปีกได้มาได้มันปีกได้กะเสีย
พี่เกลือ
โอ้
อย่ามาเมินรอบเนี่ย
เออ
โอ้
เกิดบุ๊บเลยกะ
ว่าอันก็แม่ก็ปะเจ้ว่ามือเหรอจะแม่แปลงหันแปลงนี่อยู่
แปลงอย่างล่ำเหลือวะ
อ๋อ หลังลักอย่างว่า
ฮะ
คอยเนาะ
คอยอะหยังพ่อหนาน
เฮาอุตส่าห์เฝ้าหมดแล้วถามก็ได้ว่าผัวมันปีกมาแล้วมันปีกมาแล้วไปมีปีกมามันกำเป็นเสียปีกมาแล้ว
โอ้น่ะมานั่งกับจุลุง
อืม
จุไปแปลงขนมอ่ะเอาไปมาไปป้อนปูนิโน่นิเนอร์นั่นว่ะ
เออ มันเป็นคอแบบไฟมันไฟนะเฮาก็หัวใจเดาะช้ำใจกับครับเนี่ย
เออ
อีบัดใจจูพ่อหนานจูจูได้อย่างได้
ก็จุจุเส้นสี่ห้าร้อย
ของไผ
ของน้องนะกะเสียโทรไหม
น่ะน่ะว่าละน่ะลิ้นยำตาลเข้าปากเด้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอุ้ยทำไมวันนี้หล่อจัง
ฮัลโหลน้อง มีไหน
อ๋อพอดีมาบ้านมาหาพ่อหนานกับไอ้ขวัญเจ้า
ฮีโน่ฮีโน่
เอา
ขนาดมันได้มานะ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
อ้อ กี่โมงไปกินก็งามกันเนาะ
กินข้าวกับอย่างนะ
กินข้าวกับยำจิ้นไก่เจียกินแล้วกะ
ลำอ่ะ
มันบ่เคยกินค่ะ
ลำอยู่
ก็มันก็กินกายามตีนไก่อ่ะ
เออลำลำ
เอาอยู่กับใครให้น่ะเสียงใครนะ
เสียงไอ้ขวัญกับพ่อหนาน
ไปอี้ล่ำเหลืออย่าเมอโทรบ้านปุ่น
เอา
อืม
ฝากถามพ่อหนานได้ขวัญกับหมอ
ว่าได้เจ้า
ช้ำในหายหรือยัง
ก็มันก็อ่านนะกะมันจ้ำง่ายแต่มันหายากรู้
เออ
อันเดี๋ยวซื้อน้ำไปฝาก
เจ้า จะซื้อน้ำมาฝากพ่อหนาน
น้ำเนี่ยหมอ
น้ำอย่างเจ้า
แน่น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยเอาไหมอย่างน้ำเก๊กฮวย
จะคือพ่อหนานใกล้ขวัญนะกะแก้ฮ้อนใน
แก้ฮ้อนใน
เพราะชื่อน้ำแก้คง
แก้อักเสบ
แก้อักเสบ
คลายเครียด
คลายเครียด
บำรุงหัวใจ
บำรุงหัวใจ
โดยเฉพาะคนหัวใจเดาะอีกอะฝากบอกไอ้ขวัญกับป้าหนานเด้อ
โดยเฉพาะคนหัวใจ โดยเฉพาะคนหัวใจเดาะไอ้ขวัญเสียฝากบอกมา
โน้ โมโห
ซื้อน้ำเก๊กฮวย
โอ
อืม้
เฮามาล้างจากเก๊กซีมกันลุง
อย่างคือเก๊กชิม
กึดหนักนะกะ
เออน้องมีสายเข้าเดี๋ยวไอ้ทำงานก่อนเด้อ
ค่ะ เจ้า
บ๊ายบา
คิดถึง
ย
อยู่แต่เฮามันก็คิดถึงเฮากำเตือ
เออสลิดเนี่ยเนี่ย
เด้อ นะนะ
ขี้แตงมาเฮาแล้วโทรหากันให้จะใครให้เฮาคอยกันลุง
เออ น่ะ
คือน้ำบอ
มามากินชีวิตนี่ต้องมาพอแน่มันจะปิ้งมาได้เหรอปิ้งเมืองนอก
อืม โอ้โหเตือ
อ่า
พอก่อน
เออมามา มามกะเนี่ยนะมันปีกไปหรอบนี่ทำปีกมานะนานไปปล่อยลมเครื่องบินนะยางของบินน่ะที่มันลงมาน่ะ
จะไปปล่อยได้ได้ปนานว่าไปเลยวู้
นานก็โอ้ยกำกึด
ฮะ
ลงรางแล้วจะไปแล้วเนอะนะ
อะไรโกนใส่ก็มันแหมมัน
ฮะ ฮะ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 ผัวโทรหาไปบุญแล้ว
เออมันใครโอดเฮานะกะอยู่บ้านยังโทรแต่ตีมานี่มันโทรหยัง
เอ้ย อ่ะ
ฮะ
กุ้งมาพุ่นอ่ะ
มันมาหยังมันปิ้วหยังมา
ปนานไอ้ขวัญขอบคุณเนอร์สำหรับกล้วยด่าง
กล้วยดังช้ำใจ
<laughs> มันเป็นหยังบ่ช้ำอ๋อ
เนี่ย ปีกมาปีเอียดมาซ่อมไอ้บ้านเพ่
เออกะเจ็บนักว่าเจ็บหน่อยนะเจ็บแท้กะ
เออ เจ็บก้า
ดีหลำโลดไปได้อันห้องรถ
อ่ะเสียฝากนะมาให้
นั่นไง
น้ำเก๊กซีมให้มาก้าอีก
ซิมบัดซิมหัวเนี่ยคนขวดเด้อขอบคุณนะเจ้าไปแล้วเนอะเสียรอกินข้าว
จ้า น้ำเก๊กฮวย
ก็เฮาเก๊กโฮยเนี่ยเพิ่นกินแล้วดีกะแล้วเฮาสองคนกินแล้วมันเก๊กซีม
เออ เสียไอ้อย่างไปเก๊กชิมเนี่ย
คือนัก
เครียด
เครียดเออ
เสียนิโน่บอกว่าแก้เครียดแก้ห้อนในแก้อักเสบ
หัวใจเดาะแหม
หัวใจเดาะ
อันหัวใจเดาะนี่นะมันรุนแรงอ่ะนะ
กินก็กิน
มันจะกินกินแล้วมันจะเดาะหรือเกากะ
โอ้